26 มีนาคม 2567 ค่ะ กลายเป็นจังหวะที่พูดถึงกันมากที่สุดในมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP สนามที่ 2 ของฤดูกาลที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ ในจังหวะที่มาร์ค มาร์เกซแชมป์โลก 8 สมัยจากทีมเกรซินีดูคาติค่ะ ชนกับฟรานเชสโก บัญญายาแชมป์โลก 3 สมัยชาวอิตาลีจากทีมดูคาติ ซึ่งอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะทำให้จากที่ทั้งคู่ค่ะจะมีแต้มในอันดับ 5 หรือ 6 กลายเป็นว่าไม่มีแต้มทั้งคู่ เมื่อรถของบัญญายาเสียหายเกินแข่งต่อ ส่วนมาร์เกซผู้ที่แม้จะยกรถกลับมาแข่งต่อได้ แต่จบเพียงอันดับ 16 ทำให้มาร์คหัวเสียอย่างยิ่งค่ะ โดยมาร์เกซค่ะกล่าวว่า ผมจะมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขัน แต่ฝ่ายควบคุมการแข่งขันควรต้องนิยามให้ชัดว่า limit อยู่ตรงไหนสำหรับผมผมมองว่าเป็นความผิดของบัญญายาไม่ใช่เพราะเรื่องที่ชนกัน แต่ผมมองว่าไม่จำเป็นเลยที่จะต้องชนกันเพื่อชิงอันดับ 5 เพราะแต้มระหว่างอันดับ 5 กับ 6 มันห่างกันแค่ 2 แต้ม นี่เป็นช่วงต้นของฤดูกาลและมันยังมีอีกหลายรอบให้แข่ง แต่พอตัดสินใจแบบนี้ก็กลายเป็นว่าดูคาติได้0คะแนน ขณะที่บัญญายาเองก็หัวร้อนไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ และกล่าวว่าจังหวะที่มาร์คพยายามจะแซงเขาบานออกลายนอก ผมก็เข้าไปที่ช่องนั้น พอเขาหันกลับเข้ามา เราก็ชนกัน ยอมรับว่าผมโกรธนะ แต่มันเป็นเรื่องปกติ เป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขัน ทั้งนี้ค่ะแม้ต่างฝ่ายต่างหัวร้อน แต่ทั้งมาร์เกซและบัญญายาต่างมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการแข่งขันที่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ต่างฝ่ายเลยต่าง move on เตรียมตัวไปแข่งสนามต่อไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 12-15 เมษายนนี้ค่ะ